สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ Copy Remote นะครับรีโมทความถี่ 433 เมกะเฮิรตซ์นะครับ เป็นรีโมทที่ใช้กับประตูเลื่อนนะครับ ที่แกะดูภายในแล้วไม่มีเลขชิปบอกนะครับ เราจะต้องใช้วิธีคือใช้รีโมทตัวใหม่นะครับ Copy Code จากตัวเดิมนะครับ โดยตัวเดิมยังใช้งานได้อยู่นะครับ กดมีไฟติด มาลองทำกันเลยนะครับ เบื้องต้นก็คือหลังจากได้รับรีโมทไปแล้วลองกดปุ่มดูก่อนนะครับ ว่าสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ ไฟติด นะครับ เบื้องต้นได้รีโมทมาทำยังไงบ้างนะครับ รีโมทตัวใหม่ พอท่านได้รับมาแล้วนะครับ กดปุ่ม A กับ B นะครับ กดพร้อมกันเลยนะครับ ค้างไว้เพื่อทำการรีเซ็ตไฟจะกระพริบ3ครั้งนะครับ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ3ครั้ง ท่านปล่อยปุ่ม B นะครับ แล้วก็กดปุ่ม B 3ครั้งครับ2 3นะครับ แล้วก็ปล่อย ไฟจะกระพริบแบบนี้นะครับ คือการล้างโค้ดของตัวรีโมทอันใหม่นะครับ ที่มีอยู่ ล้างออกไปก่อนเพื่อต้องเอาโค้ดตัวใหม่ของรีโมทตัวเดิมนะครับ Copy เข้าไป นะครับ อันนี้พอกระพริบเสร็จแล้วนะครับ ถามว่ากดปล่อยค้างนานไหมก็สัก 5 วินาทีก็ได้นะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ ให้ท่าน recheck ปุ่มนะครับ ปุ่มต่างๆ หลังจากรีเซ็ตไปแล้วกดไฟจะไม่ติดนะครับ เราต้องการ Copy ตามนี้เลยครับ 1 2 3 4 นะครับ A B C D นะครับ ให้กด A ค้างไว้นะครับ แล้วเราก็จะพอ A มีไฟกระพริบเราถึงจะกด B นะครับ วิธีหลักการนะครับ คือให้เอารีโมท2ตัวนี้ ตัวเดิมตัวใหม่วางใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวผมจะกดที่ A นะครับ จะมีไฟกระพริบขึ้นมา กดค้างไว้นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็กดที่ปุ่มรีโมทตัวเดิมนะครับ สังเกตไหมครับ ตอนนี้คือ Copy ได้นะครับ ปุ่ม A สามารถใช้งานได้ละ เราก็ปล่อย จากรีโมทใหม่แล้วก็รีโมทเดิมได้เลยนะครับ ปุ่มที่2คือปุ่ม B นะครับทำเหมือนกับปุ่ม A นะครับ กดค้างไว้ ไฟจะกระพริบนะครับปุ๊บเราก็กดปุ่ม B ที่รีโมทนี้ค้างไว้นะครับ รีโมทเดิมนะครับค้างไว้เห็นไหมครับ ไฟก็กระพริบแล้วนะครับ ปุ่มที่3นะครับ ปุ่ม C จะ Copy ยังไง กดปุ่ม C ค้างไว้เช่นเดิมนะครับ แล้วก็กดปุ่มที่3ที่รีโมทเดิมนะครับ สังเกตไฟเห็นไหมครับ ถ้ากดแบบนี้คือไฟกระพริบนี้คือใช้ได้นะครับ ท่านก็สามารถปล่อยมือทำขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ ปุ่มที่4นะครับ ปุ่ม D นะครับ กดค้างไว้นะครับ ผมก็กดปุ่ม อันนี้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือว่ารีโมทตัวนี้ รีโมทตัวใหม่นี้สามารถ Copy Code รีโมทตัวเดิมได้แล้วนะครับ ลองสังเกตได้จากอะไรนะครับ กดปุ่มมีสัญญาณ RF ออกมาแล้วนะครับ นะครับ อันนี้คือเรียบร้อยนะครับ เป็นการ Copy เรียบร้อยแล้ว ท่านที่ ต้องการ Copy รีโมทเดิมนะครับ ท่านสามารถทำเองได้เลยนะครับ โดยที่แจ้งรายละเอียดอุปกรณ์ของรีโมทที่จะนำมา Copy นะครับ ให้กับทางร้านที่จำหน่ายนะครับ ให้ถูกต้องท่านก็จะสามารถ Copy รีโมทเดิมได้เลย โดยที่ไม่ต้องให้ช่างเข้ามานะครับ เบื้องต้นประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ